สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแพรจะไปส่งรถคีบอ้อยให้กับลูกค้าจังหวัดสระแก้วค่ะรถคีบอ้อยคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์รถไถค่ะ ระบบเกียร์ท้องพวงมาลัยโรเตอร์นะคะ เรามาดูรถคีบอ้อยกันค่ะ สีสันสดใสโครงสร้างเหล็กที่หนาค่ะ ระบบไฮดรอลิกใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ยางก็ใหม่ค่ะรถคีบอ้อยคีบหลังนะคะ น้องแพรก็ขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดสระแก้วเจ้าดีด้วยนะคะ ที่ไว้ใจในสินค้าของช้างแทรกเตอร์ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคีบอ้อยคีบหลังของบริษัทช้างแทรกเตอร์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์น้องแพรได้เลยค่ะ เบอร์ 063-215-3009 หรือสามารถเข้ามารับชมสินค้าตัวจริงได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ